ไอ้บันทึกที่มันอยู่ตรงหน้าแรกเนี่ยคือ มันจะเพิ่มมาเรื่อยๆหรอ
บันทึกไหนวะ
นี่นะ
รูปจดหมายนี่เหรอ
อันแรกเนี่ยเออขอความช่วยเหลือสำรวจอะไรรู้สึกมันเพิ่มมาเลยเนาะ
อันนี้มันคือ quest ไง
อ๋อ แสดงว่าสำรวจแผนที่สวนไม้นี่คือเรายังทำไม่เสร็จ
ก็ส่วนนี้แหละที่เราต้องไปต่อเนี่ย
อ๋อ น้ำดื่มน้ำดื่ม
มาดีมาต้มเนี่ย
กูมีน้ำสะอาด
น้ำสกปรกล่ะ
ไม่มี เดี๋ยวกูลงไปเอา มีมีโปรตีนกินไหมน่ะ
มีหมูสองตอน
สองชิ้นเหรอเดี๋ยวกูหาไปเพิ่ม มึงมึงทำตะแกรงย่างสิ
ตะแกรงย่างมันทำจากไม้ไผ่ได้ไหมวะ
ไม่รู้ลองดู
เพราะว่าแถวนี้ไม่มีไม้ ไม่ได้วะ
เหรอ
เออ เหลือแต่ไม้ไผ่ได้แถวนี้
เอองั้นไม่เป็นไร
เฮ้ย ได้ได้ได้
เหรอ
เออ หมายถึงไม่ใช่ไม้ไผ่นะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย กูต้องทำกองไฟใหม่ มันคาหิน ถ้าจะย่างอะ ตะแกรงย่าง
ที่ลมควันไหมแบบที่ลมควันไงมันใช้ไม้ไผ่
ที่ลมควัน มันใหญ่อ่ะ
มันเยอะเหรอ
ต้องสร้างกองไฟใหม่อ่ะ
อ๋อเออเอาแล้วแต่ตามสะดวก
เออ กองไฟก็ได้ ทำใหม่แป๊บเดียวดอก
เดี๋ยวกูล่าเนื้อไป อุ๊ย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  เฮ้ย เสียงเหมือนเสือ ไม่ใช่ กูหลอนไปเอง เออคาปิบาร่ากินพิษกูไปละ ไม่รู้ตายไหม เฮ้ย เจอคนป่าว่ะ
ที่ลมควันนี่มันอันนั้นได้ปะ
อะไรนะ
ที่ลมควันมัน ใส่กะลาได้เหรอ
น่าจะ เจอคนป่า ตายซะมึงตายซะมึง เสียงเอฟเฟกต์อย่างดัง โดนไหมวะ เฮ้ยโดน แคปพิบาระ โอ้ตัวหนัก คือทุกครั้งที่เรา แล่เนื้อสัตว์คือ เราจะเปื้อนเลือดใช่ไหม
อืม
เกมมันน่าจะทำประหยัดสเปคด้วยแหละเวลา เหวี่ยงเชือกอะมันมาฉาก
เฮ้อตัด
อีกฉากนึงเลย จริงๆกูเปิดโยกังสามสิบสองตัวกูยังเล่นเกมนี้ได้ Sun of Forest เปิดสิบหกตัวยังสะดุด ถ้ามีเวลามีไขมันอยู่เดี๋ยวเนาะ
มีดิ ขาดใบตอง เอา ลองดูดิ
โอ้ ไงนี่ไง อ่ะแล้วมึงไม่ก่อไฟ
เอากูลืม กูวิ่งมาล้างตัว
<laughs> เอาแรงแป๊บ ตรงนี้เราทำพิธีไปอย่าง
ยัง
เรือซาคูน่าใช่ไหมมึงมีไหมนี่
เอ้าไปไหนแล้ววะอ๋อมีอยู่มีแล้วมีแล้ว
เออ แต่เราไม่มี ไม้ดังไฟ โอ้โหลมควันก็คือลมควันจริงๆกว่ามึงจะสุกให้กู
เชี่ย ไปย่างดีกว่า
กู กูเอามาทำซุปแล้ว
ขาดคาร์โบไฮเดรตกู
เหมือนกันกินดิกินดิ ในหม้อน่ะ โปรตีนกูสูดคำหนึ่งไม่หมดหม้อว่ะ
น้ำมึงเต็มเหรอ มันถึงไม่หมด
ทั้งทั้งน้ำทั้งคาโบอ่ะ นี่ไง ยอดปาล์ม หินอัคนีไอ มีดหินอัคนี ตีคนป่าสองทีสามทีตาย
ของมันแท้ๆวะ
อืม มีดกระดูกหินอัคนี อู้ตัดยอดปาล์มเนี่ยคาร์โบไฮเดรตสี่สิบห้าวะ
เออ
เอาทำไม
มีกี่อันนะ
ไม่รู้ มึงเจอไหมล่ะ
อืม ไผ่นี่ดังไฟก็ไม่ได้
อืม มึงมีไม้ไม่ใส่ไฟตรงนั้นหน่อย ตรงพิธีนะ กูกำลังตัดไม้
ธนูไผ่นี่เบากว่าไหมวะ
หมายถึงน้ำหนักเบาเหรอ
ใช่ สามเก้าจุดห้า เบากว่าจุดห้า ผมก็ต้องเลือกอันที่ดีที่สุด
อะไรได้ทำพิธีได้
เดี๋ยวดิ ล้าง ต้องไปล้างตัว อ๋อ นี่ไงมันทำเกาะไผ่ได้ใช่ไหมนี่
เจอ
คู่นี้มึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
green hell ครับ
กรีนเฮล
เฮ้ย จานเสือ เสือ เสือแดกกู
เฮ้ย วิ่งมาวิ่งมา
เออ
ฆ่ามัน
อ่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว
เสือตาย
กู
<laughs>
<laughs> โอ้ เหี้ยดีเกาะเต็ม แบบนี้ต้องชำแหละ
มันใส่อะไรได้อีกวะ แท่งไผ่ แค่เลย เป็นแห้ง กระดูกไม่ได้
อ้าววันนี้มึงหยุดเหรอก๊อฟ
อะไรนะ
วันหยุดมึงเหรอ
กูขายของเสร็จแล้ว
ขายของแล้วปะ
ขายของอยู่บ้านนี่แหละ เอ้ยเปื้อนอีกแล้วไอ้กูก็รักสะอาดซะด้วย <laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่กู
เราต้องหาแหล่งน้ำข้างบนได้แล้วนะ
มันต้องมีแหละ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเกาะมันแตกหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกัน ทำ เราจะทำพิธี เสพยาของเรา ซาคูน่าอยู่ไหนครับ อ้าว ก็ไปไหน
ไม่รู้
นี่นี่ไงนี่ไง
ใส่ยัง
ใส่ยังไงอ่ะ
เอากูต้องใส่นี่ก่อน
เออใส่ไป
เอ้า
ต้องถือพร้อมกันเอาไป
เหรอ อ๋อ แล้วสร้างภาพหลอนให้กูอีกแล้ว อ่าดื่ม มึงดื่มยังเนี่ย
บูอาการมาเร็ว
<laughs>
แบบไปปั๊บ
ทางไหนทางเดิมนี่เหรอ เฮ้ย
ตัด
เด็กคนเดิมนี่หว่า โอ้ แสบตาเป็นไงแกมมาสูงมึงนะ
ทำไมมันไปที่เดิมอ่ะ
This rock again.
เหรอ
Mia was right about the painting.
เออทางเดิม
ไม่นะ
There's only one way.
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เชี่ยตกเกม
เฮ้ย
มึงจะทุยเหมือนกูทำไม
กูตกใจสะพานสร้างเอง
เออ <chuckles>
<laughs> กูนึกว่าตัวอะไร
เอาจาน กูตกเหว
มึงวิ่งไปก่อนสะพานเอ้ย
<laughs>
กูก็ตก
เออแล้วไปนึกว่าแบ่งกูโง่ตกเอง
เอ้ย กูนึกว่ากูแบบ ไม่รอให้มันสร้างเสร็จแล้วกูวิ่งไป
ใช่ ไอ้นี่มันเก้าอี้นี่หว่า
เหมือนเป็นห้องแลบเลย
เออ
โรงพยาบาลบอกว่ามีที่นั่งอันนี้ด้วย ชาติยึดพื้นที่คืนอะไรอย่างเงี้ย
ทิมเหมือนโรงพยาบาล เออใช่
แบบ ที่รอหมออะไรเงี้ย เอ่อ กูต้องทำไงอ่ะ โอ้
Is this my office?
ห้องทำงานผมเหรอ อือหือ พิธีกรรมทางศาสนา แล้วเราก็ไปเจอเห็ด เอกสารเต็มเลย กระจายพันธุ์คุณสมบัติเฉพาะ อืม เราพบเชื้อรา มีแฟลชไดรฟ์ด้วย แสดงว่า เราแบบศึกษาข้อมูลก่อนที่เราจะไป ที่แห่งนี้ใช่ไหม
เฮียกระดาษ อ่านได้ทุกแผ่นหรือไงเนี่ย
อืม กูว่าเกือบไปไหม แล้วไงอ่ะ ไม่มีประตูลง เราเป็นหมอเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
นี่ไงตรงห้องมันมีเขียนแบบ ห้องน้ำคนพิการ โอ้ย มืดเบลอ อืม
The book was quite good,
เสียงมีอา
but people aren't interested in lost tribes, deforestation, or global warming. We don't think about such things until it's too late.
อื ม เป็นนี่เหรอเนี่ย ว้าว ลึกเข้าไปในโพรงไพร อือหือสองแสน ด็อกเตอร์
They only care about themselves until tragedy strikes.
อืม แสดงว่าไอ้ที่เรากดอ่านได้นี่คือเนื้อเรื่องเกมเหรอ
People just don't care.
น่าจะ
It wasn't any different this time.
เราเขียนหนังสือ เว้ย
No one took an interest in them,
เป็นลังหนังสือเลยอ่ะ
unless there was some money to be made.
หนังสือที่เราเขียนแล้วขายไม่ออกหรือเปล่านี่
<laughs>
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกูลองเอาโทรศัพท์สแกนนี่ได้ไหมวะ เดี๋ยวนะ มันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่มี คิว อาร์ code ว่ะ อ่าสแกนไม่ได้ เปิดประตูไป
You think I'm selfish just like everyone else,
อื ม
don't you?
เตียงผู้ป่วย
Maybe you're right. Maybe I should have just given up.
เอาเมียเข้าโรงพยาบาลเหรอ ที่รักคุณเป็นไรอ่ะ
What happened?
แล้วกู เดิน
Why are you here?
กูเดินทะลุกำแพงด้วยนะ
I know what drove us.
But it doesn't justify anything. If not for me, you wouldn't have to go back to the jungle.
คนไข้มีอา เป็นเนื้องอกอืม ไอเป็นเลือดรักษาฉีดยาเคมีบำบัด ไม่นะคุณต้องไม่ตาย
Mia, I... I, I didn't know.
อืม แผนที่ใหม่อีกแล้ว เฮ้ยแล้วตัวเรามายืนอยู่ ตรงนี้ได้ยังไง
ก็เหมือนกับรอบที่แล้ว นอนเต็มอิ่ม
<laughs> อาหารเต็มทุกอย่างเต็มเลยนะ
ไปกินอยู่โรงพยาบาลเมื่อกี้ไง
<laughs> เราจะเดินไปเลยไหม
เดี๋ยวจะฟาร์ม ของแป๊บ
Mia, I... I drank another dose of ayahuasca and... But why didn't you tell me you were sick?
Uh, Jake.
Is that why we were here? Yabahuaca have a remedy and we were going to get it for you?
If only it was that simple. I would have told you
สุกยังเนี่ย ยังไม่สุกเลย
already.
Then why don't you just do it?
คุยกับมีอาสิ คุยยัง
I'm afraid you won't get back to me, and all I want is for you to be safe.
จะ อันอีกอันชักไหม้ แล้วมันปิ้ง โอ้ คือ
Whatever it is, Mia,
จบแล้วก็ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงแบบนี้เลยเหรอ
please tell me.
Please, Jake, just keep going.
อืม
If you can't make it, neither can I. Let's just not bring this up again until you're safe, okay?
I don't understand any of it, but I know I have to find you.
Let's just focus on that, please.
คือเรามาหายาวัสก้านี้ให้ มี อา ก็มีอาผัวมึงทิ้งกล่องไม้ไผ่ทำไม
ไม่กูครับ กูลองครับว่าเกาะกูแตกยัง
อ๋อ เราอยู่ในนี้มาสามสิบสองวันเดินไปสี่สิบเก้ากิโลเมตรอ้วกไปยี่สิบหกครั้งอ๋อตัวกู
<chuckles> อ้วก มีอ้วกนำบัดนี้
มี
<chuckles>
อาหารเป็นพิษ เอาย่างทำไมก๊อฟ มึงจะมายืนรอนี่ <laughs> ทำไมวะ โอ้คาปิบาร่าไหม ยังไหม้แล้ว
เออ กูรู้แล้วประโยชน์ไม้ไผ่ที่มีเยอะแยะมากมายตอนนี้
นั่นก็คือ
เอามาอ่อยไฟ
ได้เหรอ
ได้
ทำยังไง
<laughs> ก็เอาไปใส่กองไฟไง
แต่แต่ใส่ตอนตั้งต้นไม่ได้
ไม่ได้ มันน่าจะเบากว่าอุปกรณ์ที่เป็นไม้นะ กูคิดว่า
มันไม่บอกน้ำหนักเนาะ
กูลองเทียบกับธนูแล้ว จุดห้า
ครึ่งโล
<laughs>
ก็เยอะนะ เฮ้ย มึงมีขนนกไหม
มี
กูจะทำลูกลูกธนู
เอาเหรอ
เดี๋ยวลูกธนูอยู่สี่ลูก
ไม่ไม่ได้เล่นโยกังแล้วเหรอจานโบท
เปิดอยู่นี่สามสิบสองจอ
ไปเวลใดแล้วนะ
ร้อยยี่สิบแปด
โมเมน อ้าวยังไม่ตันหมดอีกเหรอ
ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมันก็อัปเดตเรื่อยๆ
เหรอ
ไปเดินทาง
เอ้ยเอา เอาไปสิ หนัก
เอา
ย่างเองหนักอีก
มึงทิ้งขี้ให้กูด้วยเหรอ
เออ
<laughs> มูลสัตว์
<laughs> มันหนักเนาะ ไป เออ เราไม่ได้ save
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
save ก่อนดิ
มันมีกี่แผนที่นะ สี่
หมัง กูชักไม่แน่ใจแล้ว
อืม เฮ้ยมันเป็นทางแยกเหรอเนี่ย ตรงนั้นก็ไปได้เหรอ
เออ
เอาละ
ตรงนี้มันแม่น้ำเหรอ อันนี้ทางที่เด็กพาวิ่ง
เดี๋ยวกูดู เออเดี๋ยวกูดูมาทางนี้แป๊บหนึ่ง มันคือที่ไหน อ๋อมันเชื่อมกันมันเชื่อมกัน พี่กูเจอผลไม้ป่า แล้วตัวกูก็หนัก ไปทางเด็กกันละ
อันนี้เชื่อมกับอะไร ทาง ทางเรามาเหรอ
อืม และสะพานนั้นมันจะลอยขึ้นมาให้เราไหมเนี่ย
มึงก็ว่าเวอร์ มึง มึงหลอนเหรอ มึงหลอนตามไอ้นั่นเหรอ ฮะ
อืม ยายังไม่หมดฤทธิ์ เอ้ยเอ้ย กูตกใจหนู
เอ๊ะ ทำไมเหมือนมันมีหลายชั้น
หลายชั้นยังไงวะ
นี่ไง กูเห็นไม้พาดขึ้นไปได้เนี่ย
เฮ้ย หรือว่าเดินขึ้นไปได้อีก
ไม่หรอก
เฮ้ยจระเข้ใช่ไหม
ไหน
ยังไง
เออว่ะ เฮ้ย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 มึง
กูจะยิงกูจะยิงลูกดอกอาบยาพิษใส่มัน
ยิงลูก
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วเราดูที่มันจะออกฤทธิ์ตอนไหน
ยัง มึงยังไม่หยุด หมอกแม่ แม่งสิฮอดกูแล้วนี่
คือมันเดินมาหามึงแล้ว
<laughs> แม่งมุดหิน
เฮ้ยมันขึ้นมา ตายยัง
ไอ้เหี้ยสามนัด
ตายแล้ว
สามนัดเลยนะเว้ย
เอแมน
ตัวอะไรอีกวะ
เผื่อได้หนัง
เฮ้ย มึงเป็นใครแสดงตัว
ไหน เดี๋ยวนะมึงอย่าเพิ่งทำอะไรนะกูวิ่งไม่ได้นะกูหนักแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวของก่อน กระดูกออกไป
ทำไมจะคว่ำค่ำแล้ว โอ้โหเอียงอีจาน
<laughs> กูหนัก
กิ่งไม้เก็บไว้
กูหนักเสบียง
แบกมาเด
ล้างตัวก่อน โหมะพร้าวเต็มเลยว่ะ กูเป็นปรสิตได้ไงวะ เฮ้ยคุยกับเมีย
Okay, Mia. I, uh, I have something to tell you, but don't freak out, okay?
อืม กู หนักอะไรวะ
Why would I freak out?
I, um, well, I